Happy Birthday ลุงนะลุงนะ วันนี้เป็นวันเกิดของลุงนะนะคะ ซึ่งป้าจี้ก็ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ค่ะ แล้วก็ได้ร่วมร้องเพลง Happy Birthday นะคะ ให้กับลุงนะค่ะสองแสบนะคะ ดีใจมากๆเลยเห็นป้าจี้ถือเค้กมาแต่ไกลนะคะ คิดว่าวันนี้ฉันจะได้เป่าเค้กแน่นอน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยฟีฟ่าเตรียมที่จะเป่าเค้กค่ะ น้ำลายก็หยดมาหนึ่งหยดนะคะ ลุงนะก็บอกว่าฟีฟ่าให้น้องฟาร์มเป่าบ้าง ลุงนะกับป้าจี้ก็เลยจุดเทียนให้ใหม่นะคะ เพื่อจะร้องเพลง Happy Birthday อีกรอบหนึ่งเพื่อให้น้องฟาร์มนะคะ ได้เป่าเค้กบ้างนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องฟีฟ่าก็เป่าจนหมดค่ะ แต่น้องฟาร์มก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ นางก็ยินดีค่ะ นางก็ตบมือไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการร้องเพลงอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ เพื่อที่จะให้น้องฟาร์มนะคะ ได้เป่าเทียนบ้างค่ะ ดูแววตาและรอยยิ้มของพวกเขาสิคะทุกคนมันช่างมีความสุขมากเมื่อจะได้เป่าเทียนอีกรอบหนึ่งนะคะ และแล้วน้องฟาร์มก็ได้เป่าเทียนอันสุดท้ายนะคะ ถึงเวลากินเค้กแล้วค่ะ มองไปคิดว่าพ่อแม่ลูกกำลังเป่าเค้กกันอยู่นะคะ